เมื่องามแท้ลา นางฟ้ากะบ่ท้อ มีแฟนละบ่นอน้องรจนา มีละบ่ครับ มีแฟนละบ่ครับ
อย่ามาปากหวาน ข้อยนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอ้ายกะบ่ว่า ปะมาอ้ายกะสิเอา เอา เอา
เว้าจั่งซี้นะ ดูถูกศักดิ์ศรีข้อยเกินไป
บ่ได้ดูถูกครับ
ถึงสามีสิผู้ฮ้าย เงาะป่าบ้าใบ้กะใจเดียวหนา
อ้ายทั้งหล่อ มีพร้อมสรรพทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อ้ายเป็นเทวดากะสิฮักผัวข้อยคนเดียว
เงาะป่าบ้าใบ้อย่างไรจะมาสู้อ้าย
แพ้เพียงร่างกายแต่ใจอะบ่แพ้ดอกหนา
อ้ายฮักจริง ฮักจริง
ไปมักคนอื่นดีกว่า
พูดมาก ปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมา ก็ลองมา ถ้าเจ้าบ่อยากตาย เออ
อุ๊ย กลัว อุ๊ย ไม่กลัว ต้องกลัวไหม